When you renew your mind with the Word of God,
เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
you can know, you can discern which leading is from the Holy Spirit, which is not from the Holy Spirit.
คุณสามารถที่จะรู้เลยว่าการนำตรงนี้อันไหนมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อันไหนไม่ใช่
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, you have made the right decision to start the day <laughs> with the Word of God.
คุณได้ตัดสินใจอย่างถูกต้องมากๆเลยในเช้านี้ที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
This is wisdom.
นี่แหละคือสติปัญญา
To seek God's Word is wisdom.
การแสวงหาถ้อยคำของพระเจ้านั่นคือสติปัญญา
God is a source of knowledge and wisdom.
เพราะพระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งความรู้และสติปัญญาทั้งหมด
So this whole week, we're talking about the Holy Spirit's leadership.
ทั้งสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ได้พูดถึงเรื่องการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์
You might have heard this, that everything rises and falls based on leadership.
คุณเองก็อาจจะเคยได้ยินคำพูดตรงนี้มาก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นหรือแย่ลงนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้นำ
There need to be good leadership in family life.
ดังนั้นในชีวิตครอบครัวก็จำเป็นจะต้องมีผู้นำครอบครัวที่ดี
There need to be good leadership in governments.
หรือว่าในระบบการปกครองใดๆก็ตามจำเป็นจะต้องมีผู้นำที่ ดี
There need to be good leadership in ministry.
ในพันธกิจรับใช้ก็จำเป็นจะต้องมีผู้นำที่ดี
Leadership is God's plan for our lives.
ความเป็นผู้นำเนี่ยก็ถือว่าเป็นแผนการของพระเจ้าในชีวิตของเรา
And one of the most important leadership we can experience
แล้วการเป็นผู้นำที่ดีที่สุดที่เราจะได้รับประสบการณ์ในชีวิต
is the leading of the Holy Spirit in all areas of our life.
ก็คือการเป็นผู้นำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระองค์เองจะนำเราในทุกๆด้านของชีวิต
So I've been saying this for many days,
ผมเองก็ได้พูดตรงนี้เนี่ยย้ำมาทุกๆวัน
right?
เลย
That as we begin this new year,
ว่าเมื่อเรากำลังเริ่มต้นปีใหม่นี้ด้วยกัน
we must surrender every area of our life to the leadership of the Holy Spirit.
เราจำเป็นต้องยอมจำนนชีวิตของเราทุกๆด้านกับการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย
We tell the Holy Spirit,
เราจะต้องบอกกับพระวิญญาณบริสุทธิ์
we are no longer interested in living in our own way, on our own terms.
บอกว่าเราเองไม่ได้ให้ความสนใจกับการดำเนินชีวิตตามใจเราตามวิธีตามแนวทางของเราอีกแล้ว
I hope you're sick and tired of living in your own way.
ผมคิดว่าคุณน่าจะรู้สึกทั้งเบื่อทั้งเซ็งแล้วนะกับการดำเนินชีวิตด้วยวิธีของตัวเอง
<laughs> It's not working.
เพราะมันไม่ได้ผลดีใดๆเลย
It's not good for us
แล้วมันก็ไม่ได้เห็นทำให้เราเห็นสิ่งที่ดีใดๆเกิดขึ้น
or the people we influence.
หรือว่าชีวิตผู้คนที่เรามีอิทธิพลกับเขา
So we no longer pretend that our life is okay when it is not.
คือเราจริงๆไม่จำเป็นต้องเสแสร้งว่าชีวิตของเราดีทั้งๆที่มันไม่ได้ดีแบบนั้น
It is better to surrender to the Holy Spirit
เรายอมจำนนกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปเลยน่าจะดีกว่า
and say, Holy Spirit, my way is not working. I want to surrender to your way.
ยอมรับกับพระองค์ไปเลยว่าวิธีของลูกยังไงมันไม่ได้ผลจริงๆลูกขอเปิดใจที่จะยอมรับวิธีหรือการนำของพระองค์ดีกว่า
If this is your attitude, if this is your commitment,
ถ้าตรงนี้คือทัศนคติในใจของคุณแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณตัดสินใจว่าจะทำแบบนี้
I can predict this will be the greatest year you have experienced in your life.
ผมขอทำนายไว้เลยว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่สุดเท่าที่คุณเคยเห็นมาในชีวิต
Well, how can I confidently say that?
แล้วผมจะพูดแบบนี้ได้อย่างมั่นใจได้ยังไง
Because I know the Holy Spirit.
เพราะผมรู้จักพระวิญญาณบริสุทธิ์
The Holy Spirit can lead us to the wonderful plan of God.
พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถจะนำเราไปในแผนการที่วิเศษสุดยอดของพระเจ้าได้
So we learn that every child of God can be led by the Holy Spirit.
เราก็เรียนรู้กันไปแล้วว่าลูกของพระเจ้าทุกคนสามารถจะได้รับการนำจากพระวิญญาณของพระวิญญาณบริสุทธิ์
Right? And we learn that every leading we receive must be tested with the truth of the Word of God.
แล้วเราก็เรียนรู้ไปด้วยว่าทุกการนำที่เราได้รับมาเราจำเป็นจะต้องมาพิสูจน์แล้วก็ตรวจสอบกับถ้อยคำของพระเจ้าซึ่งเป็นความจริงด้วย
The leading of the Holy Spirit will never violate what God has already communicated in His Word.
การนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็จะต้องไม่ขัดแย้งกับถ้อยคำของพระเจ้าที่พระองค์บันทึกไว้ในถ้อยคำ
And I'm going to keep saying this until it really is rooted in your heart.
ผมก็จะพูดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าความจริงนี้เนี่ยมันจะได้ถูกตอกย้ำลงไปในจิตใจของคุณ
I want you to understand this matters. This Word of God <laughs> matters.
ผมอยากจะให้คุณเข้าใจจริงๆนะว่าถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยสำคัญมากเลย
If it is not, then why would God take the time to give us His written word?
เพราะถ้าถ้อยคำของพระองค์ไม่สำคัญกับชีวิตของเราแล้วพระเจ้าจะมาใช้เวลามากมายในการบันทึกถ้อยคำของพระองค์ลงไปแบบนี้ทำไม
I think one of the problems in Christianity
ผมคิดว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคริสเตียน
is that we have not taken the Word of God seriously.
คือเราเนี่ยไม่ได้จริงจังที่จะทำตามถ้อยคำของพระเจ้า
Okay, we are happy to be Christians.
เราก็รู้สึกดีใจมีความสุขได้มาเป็นคริสเตียน
We are proud to call ourselves Christians.
เราก็รู้สึกภูมิใจในการที่จะเรียกตัวเองเป็นคริสเตียน
And that's wonderful.
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ครับ
But you know that true Christianity happens when we take the Word of God seriously.
แต่การเป็นคริสเตียนนั้นจะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงเลยก็ต่อเมื่อเราจริงจังที่จะทำตามถ้อยคำของพระเจ้า
When we come to a point where we say,
เมื่อเรามาถึงจุดหนึ่งที่เราบอก ว่า
I'm going to live by this truth.
ฉันจะดำเนินชีวิตตามความจริงนี้เท่านั้น
And at that moment,
ในช่วงเวลานั้นแหละ
you're already beginning your journey into the glorious plan of God.
คุณเองก็กำลังเริ่มต้น ดำเนินหรือเดินทางเข้าไปสู่แผนการอันเปี่ยมไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้า
And you have to understand
แล้วคุณก็ต้องเข้าใจว่า
that the Holy Spirit will lead you through the written word.
พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะนำคุณผ่านทางถ้อยคำที่บันทึกไว้
Let's go back to Romans 12:2 we were talking about yesterday.
อยากให้เราย้อนกลับไปดูในโรมบทที่ 12 ข้อ 2 ที่เราได้พูดค้างเอาไว้เมื่อวาน นี้
It says, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind.
อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่
One translation says, don't think and live like the world does.
ฉบับการแปลเล่มหนึ่งบอกว่าอย่าคิดและอย่าดำเนินชีวิตเหมือนคนในโลกนี้
Brothers and sisters, think about this,
อยากจะให้เราลองคิดแบบนี้นะคะพี่น้องทุกคน
right? There is a certain way the world thinks.
มันก็มีวิธีที่คนในโลกเนี่ยเขามักจะคิดกัน
When I say the world, I'm talking about people who don't have Jesus in their lives, right?
เมื่อผมพูดถึงคนในโลกเนี่ยผมเจาะจงถึงคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูคริสต์
There are certain ways they think about everything.
มันก็จะมีวิธีคิดของเขากรอบความคิดของเขาเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่าง
They think in a certain way about life.
เขาก็จะมีแนวความคิดแบบนี้เกี่ยวกับชีวิต
They have a certain way they think about relationships.
เขาก็มีแนวความคิดแบบนี้เกี่ยวกับเรื่องของความ สัมพันธ์
There's a certain way they think about material and things and wealth.
และเขาก็มีแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องของการมีวัตถุมีทรัพย์สมบัติความ มั่งคั่ง
And I mean, every minute area of our life,
ในทุกรายละเอียดของชีวิตเรา
they have certain ways they think about those things.
เขาก็จะมีแบบแนวทางในการคิดของเขาเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่ง นี้
And what is the scripture saying here?
แล้วพระคัมภีร์ตรงนี้พูดเอาไว้ยังไง
It says, don't think like they think.
อย่าคิดเหมือนที่เขาคิด
Well, why?
ทำไมอ่ะ
Because when we think like they think,
เพราะเมื่อเราคิดเหมือนที่เขาคิด
we cannot experience the plan that God has for us.
เราไม่สามารถได้รับประสบการณ์กับแผนการที่พระเจ้ากำหนดไว้ให้เราได้
There's a good will God has for our lives.
อย่าลืมว่ามีความประสงค์ที่ดีของพระเจ้าที่พระองค์กำหนดไว้ในชีวิตของเราแล้ว
Now you might be saying,
คุณอาจจะบอกว่า
right, is what I think that important?
โอ้สิ่งที่ฉันคิดมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> Of course.
สำคัญเลยนะ
The Bible says
อย่างที่พระคัมภีร์บอกไว้
that the way we think is very important,
ว่าวิธีคิดของเราเนี่ยมันสำคัญมาก
because our thinking drives our actions and our decisions.
เพราะว่าจากความคิดของเราเนี่ยมันก็จะเป็นตัวกำหนดทั้งการตัดสินใจของเราและการกระทำของเราต่อไป
So what do we do?
และเราต้องทำยัง ไง
What does the Bible say?
พระคัมภีร์เนี่ยสอนเรายังไง
Well, think according to the Word of God. Renew your mind with the Word of God.
ให้เราเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้าฝึกที่จะคิดให้ตรงกับถ้อยคำเอาไว้
This is talking about Renovation of our thinking process.
ตรงนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการปรับปรุงระบบโครงสร้างความคิดของเราใหม่เลย
See, it's so important.
เป็นเรื่องสำคัญมากจริง ๆ
And if we don't do this,
ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะ
then we can talk about the great plan of God, but it'll not be an experience, you see.
เราก็อาจจะพูดได้ทุกวันแหละถึงแผนการที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในชีวิตของเราแต่เราจะไม่มีทางเห็นมันเกิดขึ้นเลย
There is a destination God has for us.
มันมีจุดหมายปลายทางอยู่นะที่พระเจ้าเตรียมให้เราอะ
But to get to the destination, there is a path.
แต่การที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นได้เนี่ยนั่นหมายความว่ามันก็ต้องมีเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งที่เราเลือกเดินไป
And to walk in that path that leads us to that destination,
แล้วในการที่เราจะตัดสินใจเดินไปในเส้นทางที่นำเราไปถึงจุดหมายปลายทางนั้น
our thinking must be renovated <laughs> by the Word of God.
เราจำเป็นจะต้องมาปรับปรุงโครงสร้างความคิดของเราใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้าก่อน
That's why the scripture says, renew your mind.
อันนี้แหละคือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดเอาไว้ก็คือการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่
Say to yourself, my mind is important.
บอกกับตัวเองเลยว่าความคิดของฉันสำคัญมาก
Right? The most important thing I need to change is my mind.
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ฉันต้องเปลี่ยนก่อนในตอนนี้ก็คือความคิดตัวเอง
And that's powerful because that's something you can do. That's something that you can do something about.
ตรงนี้เป็นอะไรที่ดีและมีพลังมากๆนะเพราะมันเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้
You cannot get into people's mind and change their mind.
แต่การที่คุณจะกระโดดเข้าไปในความคิดของคนอื่นแล้วเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เลย
But guess what? You can <laughs> change your mind
แต่ตัวคุณเองเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนความคิดตัวเองได้
with the Word of God.
แต่ต้องเปลี่ยนด้วยถ้อยคำของพระเจ้านะ
When you renew your mind with the Word of God,
เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้า
you can know, you can discern which leading is from the Holy Spirit, which is not from the Holy Spirit.
คุณสามารถที่จะรู้เลยว่าการนำตรงนี้อันไหนมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อันไหนไม่ใช่
I'm not mocking Christians, but this is something I've experienced many times.
คือผมเนี่ยไม่ได้หัวเราะเยาะคริสเตียนนะครับแต่ผมแค่อยากจะเล่าให้ฟังว่านี่คือประสบการณ์ที่ผมเนี่ยเห็นมาจริงๆ
They'll come up to me and say, Pastor Nathan, the Holy Spirit told me to do this.
เขาก็จะมาคุยกับผมแล้วบอกอาจารย์นาธานพระวิญญาณบริสุทธิ์บอกให้ฉันเนี่ยทำแบบนั้นทำแบบ นี้
And sometimes I look at them and I think, that cannot be the Holy Spirit.
บางครั้งผมมองหน้าเขาแล้วผมก็รู้เลยในใจว่าเป็นไปไม่ได้ที่อันเนี้ยจะเป็นการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์
Well, how can I be so sure?
แล้วผมจะมั่นใจขนาดนั้นได้ยังไง
Because it's the Word of God.
เพราะถ้อยคำของพระเจ้าบอกไว้แล้วไง
The Word of God is so clear about that area.
ถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยพูดไว้ชัดเจนมากเลยเกี่ยวกับเรื่อง
See,
ในด้านนั้นที่เขาบอกเขาได้รับการนำ
So what I'm trying to show you is this,
สิ่งที่ผมพยายามอยากจะสื่อกับคุณตรงนี้ก็คือ
right? If we want to be really led by the Holy Spirit,
ถ้าเราอยากที่จะรู้เกี่ยวกับการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงๆ
if we want to really learn to discern what comes from God, what does not come from God,
ถ้าเราอยากจะเรียนรู้ที่จะสังเกตให้เป็นว่าอันไหนคือสิ่งที่เป็นการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์อันไหนไม่ใช่
then we must renew our mind with the Word of God.
เราก็ต้องเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนความคิดใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้าก่อน
The Bible says
พระคัมภีร์บอ กว่า
that the entrance of His Word brings light or gives light.
เมื่อถ้อยคำของพระองค์ได้เข้ามาอยู่ในใจของเราก็ทำให้เกิดความสว่างขึ้น
In the light, you see things as you should see them.
แล้วในความสว่างนั้นคุณก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่มันควรจะเป็น
All right, so remember, as we talk about the leadership of the Holy Spirit,
ดังนั้นอย่าลืมนะครับเมื่อเราเนี่ยแบ่งปันกันเรื่องของการนำของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
we have to talk about renewing our mind with the Word of God.
เราจำเป็นจะต้องพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนความคิดของเราใหม่ด้วยถ้อยคำของพระเจ้าด้วย
There's one more scripture that I want to add to this.
ก็มีข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงในเช้าวันนี้
And we'll continue talking about this, right?
แล้วพรุ่งนี้เราก็จะพูดถึงความหมายตรงนี้กันต่อ ด้วย
But in 1 Corinthians 14,
ใน1โครินธ์บทที่14
verses 2 and 4,
ข้อ2ถึงข้อ4
notice this, for he who speaks in a tongue does not speak to man but to God, for no one understands him. However, in the Spirit he speaks mysteries.
เพราะว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่พูดภาษาแปลกๆได้ไม่ได้พูดกับมนุษย์แต่ทูลต่อพระเจ้าเพราะว่าไม่มีมนุษย์คนใดเข้าใจได้แต่เขาพูดเป็นความล้ำลึกฝ่ายวิญญาณ
He who speaks, verse 4, he who speaks in a tongue edifies himself, but he who prophesies edifies the church.
ในข้อที่4ฝ่ายคนที่พูดภาษาแปลกๆนั้นก็ทำให้ตนเองเจริญฝ่ายเดียวแต่ผู้เผยพระวจนะนั้นย่อมทำให้คริสตจักรจำเริญขึ้น
All right, so another important way to stay sensitive to the Holy Spirit
อีกด้านหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆเพื่อจะทำให้ใจของเราเนี่ยไวต่อการนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์
is to pray in tongues.
คือการอธิษฐานภาษาแปลกๆเพราะเมื่อเราอธิษฐานภาษาแปลกๆ
When we pray in tongues, the Bible says we edify ourselves spiritually.
พระคัมภีร์บอกว่าเรานั้นน่ะกำลังทำให้ตัวเองเจริญฝ่าย เดียว
And did you know that we stay in tune with the Holy Spirit
แล้วเราเองก็กำลังปรับคลื่นความถี่ให้ตรงกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วย
when we pray in tongues?
เมื่อเราอธิษฐานเป็นภาษาแปลกๆ
All right, but so let's continue talking about this tomorrow.
ดังนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้เรากลับมาที่จะเรียนรู้แบ่งปันความหมายตรงนี้กันต่อ
All right, let's pray.
วันนี้ให้เราอธิษฐานกันก่อนนะครับ
Father, we thank you for the Holy Spirit in our lives.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรา
We recognize that we are never alone and helpless.
เรารู้ดีว่าเราเองไม่เคยอยู่โดดเดี่ยวตามลำพังหรือว่าหมดหนทางช่วยเหลือ
So Holy Spirit, we surrender this day to you.
เราขอยอมจำนนวันนี้กับพระองค์
Lead us and guide us.
ขอพระองค์นำเราชี้แนะให้กับเราด้วย
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. God bless you. We will see you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่